เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยในครั้งนี้พบกับ เรื่องราวของเพิ่มพลเชยอรุณ กับงานภาพยนตร์เรื่องไผ่แดง ก่อนจะรับฟังเนื้อหาอย่าลืม กด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ แล้วต้องขอขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณา สำหรับในคลิปนี้พบกับเรื่องราวของเพิ่มพลเชยอรุณ กับงานภาพยนตร์ เรื่องไผ่แดง หากจะพูดถึงความอัจฉริยะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ก็คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง ก็ต้องพูดกันนานเลยทีเดียว สำหรับท่านผู้นี้คืออาจารย์หลายนักเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนักคิด นักเขียน นักหนังสือพิมพ์ นักปาฐกถานักวิชาการ นักการเมือง และอีกหลายนักนัก ซึ่งเยอะแยะ ยิ่งทวีผลงานอันน่าชื่นชมของท่านแต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงไผ่แดงบทประพันธ์อันลือลั่นของท่าน โดยที่คุณเพิ่มพลเชยอรุณผู้กำกับหนุ่มฝีมือหังการ ก็จำนั้นเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเวลาที่เขากำลังทุ่มเทฝีมือปรับเปลี่ยนตัวหนังสือ เพื่อจะสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องไผ่แดงมาเป็นหนังไทยตามมาตรฐาน ในสังกัดไฟว์สตาร์โปรดักชั่น ไผ่แดงตำบลหนึ่งของชนบทไทยที่คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีเต็มเปี่ยมมีกำนันเจิมเป็นหัวหน้าหมู่บ้านมีสมภารกลางเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่แดง มีแขวนเป็นพยศหนุ่ม ที่ไม่รู้จักไม่เข้าใจตัวเอง และอีกหลากหลาย บทประพันธ์เรื่องนี้ หลายๆท่านคงได้อ่าน ตั้งแต่อยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัย ในช่วงที่คุณเพิ่มพูนเชยอรุณออกข่าวว่าจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เลยทำให้ความสนใจติดตามความเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ เริ่มมาตั้งแต่เริ่มเขียนบทภาพยนตร์ในครั้งแรกจนกระทั่งแยกบทและฉากออกมา จนเห็นถึงตัวละครแต่ละคัดแต่ละซีน ก็ต้องเชื่อกันละครับว่าการทำงานของเพิ่มพลเชยอรุณเฉพาะแยกบทเคลียร์บท ล็อกกันสักห้าตลบหรือห้าครั้ง และในที่สุดก็เริ่มเปิดกล้องโดยสหา location ที่ถูกใจในเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งในตอนนั้นก็ได้คลองรังสิตที่เป็นทำเลที่ต้องการ และนั่นก็คือรังสิตคลองหก ในยุคนั้นอาจจะต้องชนบทนิดหนึ่ง ก็เพราะว่า ทางแยกเชิงสะพานคลองหกเข้าไปเส้นทางวิบากพอสมควรและนั่งรถเก๋งก็เลยหนึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทั้งที่ระยะทางแค่ยี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นเอง ก็ต้องบุกบั่นกันเข้าไป ในเวลาเย็นจนพบค่ำ ซึ่งทีมงานของคุณเพิ่มพลชัยอรุณนั้นกำลังจัดไฟอยู่บ้านริมคลองหลังหนึ่ง ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นบ้านของนักแสดงอย่างแขว่ง แก่นกำจร ซึ่งเป็นตัวละครเอกของเรื่องที่แสดงโดยสรพงษ์ชาตรี แต่ฉากที่อยู่บนบ้านนั้น ก็ต้องถ่ายทำกันใหม่ ก็เพราะว่า เฟรมเสียทั้งหมดเพราะเลนส์กล้องมันเคลื่อนจึงต้องถ่ายทำกันใหม่ถึงสามสิบม้วนแต่การถ่ายทำก็คงไม่มีปัญหายุ่งยากอะไรเพราะว่าได้เตรียมงานและเคยงานเหล่านี้มาหมดแล้วจากเย็นยับถึงมืดค่ำก็ยังจัดไฟที่ถูกใจไม่เสร็จกว่าจะเริ่มถ่ายทำ ก็เกือบสามทุ่มคุณเพิ่มพลชัยอรุณก็จัดไฟไม่เรียบร้อย กว่าจะได้ถ่ายก็ล่อไปเกือบสี่ทุ่มและนี่คือการทำงานของคนหนุ่ม ซึ่งชุ่มไปด้วยจนตัวดำเกรียมอย่างเอาจริงเอาจัง และนี่แหละที่ทำให้เราทราบได้ว่าความตั้งใจจะสร้างไผ่แดงมาเป็นภาพยนตร์ซึ่งการถ่ายทำนี้ หลังจากที่สรพงษ์ชาตรี สิ้นงานเกียรติยศ กับภาพยนตร์เรื่องชีวิตบัดซบซึ่งทำให้พระเอกหนุ่มอย่างสรพงษ์ชาตรี คว้ารางวัลตุ๊กตาทองตัวแรกในชีวิต สำหรับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชณ บ้านซอยสวนพลูในยุคนั้น ชอบบทประพันธ์นี้มาก นำมาทำเป็นภาพยนตร์ ท่านคึกฤทธิ์ ก็เลยบอกกับคุณเพิ่มพลเชยอรุณว่า เอาไปเลยไปดัดแปลงปรุงแต่งยังไงก็แล้วแต่ ซึ่งทำให้คุณเพิ่มพลเชยอรุณ งงเป็นไก่ตาแตกไปเลยทีเดียว คุณเพิ่มพลเชยอรุณนั้นเก็บลิขสิทธิ์นี้ไว้นานพอสมควร ซึ่งยังหาจังหวะเดินเครื่องไม่ได้ จนในที่สุดหลังจากภาพยนตร์ไทยเรื่องสัญชาตญาณโหดผ่านพ้นไป งานภาพยนตร์ไทยเรื่องไผ่แดง ก็ได้เริ่มต้น จากการเคลียร์บททันที สำหรับดาราผู้แสดง ก็จะมีสรพงษ์ชาตรี ลลนาสุลาวัน สุชาวพงษ์วิไลปริชาติบริสุทธิ์ชาวแค้วข้อง สุรชัยดิลกวิลาศและผู้ช่วยศาสตราจารย์จากนิเทศจุฬา ซึ่งยอมโกนหัวรับบทเป็นสมภารกลางเช่นเดียวกันกับไก่ลาดเกรียงไกร ที่ยอมกลั้นผมรับบทเป็นทิศ และภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้คุณเพิ่มพลชัยอรุณ รู้สึกพอใจ กับการแสดงของทุกคน ที่ตั้งใจเป็นอย่างดี เพราะเป็นการทำงานที่ด้วยความสนุกนอกจากนั้นคุณเพิ่มพลชัยอรุณก็ได้ไปพบกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ซึ่งไปบอกกับท่านว่า ได้สมภารกลางมาแล้วนั่นคืออาจารย์สุรพลมาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งท่านคึกฤทธิ์ก็บอกกันว่า ดีแล้วและเหมาะสมแล้วสำหรับสรพงษ์ชาตรีนั้นที่รับบทเป็นแกว่ง ท่านคึกฤทธิ์ต้องการจะให้เติมหนวดให้รู้สึกว่าดุขึ้น สำหรับภาพยนตร์เรื่องไผ่แดงนั้นมีการดัดแปลงบทประพันธ์ บ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังคงไว้แก่นแท้ ของเรื่องให้มากที่สุดซึ่งยอมรับว่าหนังเรื่องนี้เพิ่มพูนเชยอรุณเสียงเป็นอย่างมากทั้งในแง่ของการเมือง และศาสนา โดยเฉพาะการหลัง เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนไทยแต่หากทำดีก็ดีไป แต่ถ้าออกมาแล้วในแง่ลบก็ต้องถูกโจมตี ถูกต่อว่าว่าเป็นผู้ทำลายศาสนาไปเลยทีเดียว สำหรับภาพยนตร์เรื่องไผ่แดงนั้นมีแง่มุมมากในตัวหนังสือ ซึ่งพอเป็นทำหนังออกมาก็ต้องเจาะลึกเข้าไปในทุกสัดส่วนโดยประการแรกนั้นก็คือ อาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช เขียนเรื่องนี้ ไม่ได้ระบุ ทำมิ่งตรงๆ แต่ก็ต้องเจาะเข้าไปถึงในหมู่บ้านว่าไผ่แดงนั้น มีขนบธรรมเนียมประเพณีและเทศกาลช่วงไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับตัวละครเอกมีหลายตัวนั้นหมดปัญหาไป แต่ตัวผู้ร้ายนั้นก็ต้องปรุงแต่ง ซึ่ง เสเล้งในเรื่องนั่นก็คือในทุนที่มีลักษณะจิตใจขูดรีดและต้องหยิบตัวละครตัวนี้ให้มาเป็นผู้ร้าย อย่างพระประธานที่พูดได้ ซึ่งเพิ่มพลชัยอรุณก็กล่าวไว้ว่า ได้คิดไว้พร้อมแล้วสำหรับตอนนี้ ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เทคนิคระบบเสียง ซึ่งเมื่อหนังฉายแล้วผู้ชม อาจจะต้องทึ่งเลยทีเดียวแต่สำหรับวิธีการทำอย่างไรนั้น ทางคุณเพิ่มพลชัยอรุณก็ได้อุบไว้ เมื่อถึงตอนนี้ ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ภาพยนตร์เรื่องไผ่แดง เป็นเช่นไร หลายๆท่านคงอยากจะต้องการชม ซึ่งในอดีตก็เคยมีทำแผ่นออกมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายของโซล่าเฮาส์ที่ในอดีตเคยทำแผ่น วี ซี ดี ออกมาจำหน่ายให้ได้ชมกัน และเป็น ดี วี ดี กับภาพยนตร์ไทยเรื่องไผ่แดงโดยค่าย บี เค พี ซึ่งในปัจจุบันนั้นหาซื้อไม่ได้แล้วในท้องตลาด สำหรับข้อคิดของภาพยนตร์เรื่องไผ่แดงนั้น แม้ว่า ความคิดของสหายแกว่งกับสมภารกลางที่เป็นมิตรสหายคู่นี้ คือการไม่ลงรอยในด้านความคิด แต่ทั้งสองคน ก็ยังช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายกันแม้แต่ความคิดแตกต่างกัน ซึ่งถ้าหากในสมัยปัจจุบัน ยุคสมัยเปลี่ยนทำให้ผู้คนมีการศึกษา โซเชียลเข้าถึงแม้กระทั่งบนที่นอน หรือแต่ความไม่ลงรอยกันนั้นก็มักจะเล้าฉานกันเรื่อยๆเพราะไม่มีใครจะยอมใครไม่มีใครถอยหลังก่อนต่างฝ่ายต่างคิดว่าถูกต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองชนะในความคิดของตน จนลืมไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ก็มีลูกมีเมียมีญาติมีเพื่อนที่คบหากันมาก่อน อย่าให้ความเกลียดชังนั้นมาครอบงำจิตใจของเราเลย ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ